ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ เราคุยกันมาเรื่องเกษตรแบบโน้นแบบนี้แบบนั้นมาหลายรูปแบบแล้ว ก็ยังเหลืออีกรูปแบบหนึ่ง คือ การเกษตรเพื่อการกีฬา นะครับ หลายคนฟังแล้วงง มันเกี่ยวกันยังไง นะเล่นกีฬากับการเกษตร มันเกี่ยวข้องกันยังไงหรือ นะครับนี่ก็เคยมีนักข่าวกีฬาฟังแล้วสงสัยมาก อยากชวนอาจารย์บ้วนไปคุยไปสัมภาษณ์ว่ามันเป็นยังไงเกษตรกับการกีฬานะครับผมก็ต้องอธิบายความให้ฟังนะ ก็ย้อนถามไปว่า เวลาท่าน นึกถึงกีฬาท่านนึกถึงกีฬาอะไร กีฬากอล์ฟ นะฮะ เวลาท่านตีกอล์ฟ ท่านไปตีที่ไหน ท่านก็บอกไปตีที่สนามกอล์ฟ อ้าวแล้วถามว่าที่สนามกอล์ฟ มันมีลักษณะยังไง อ้าวมันก็มีหญ้าไง นะไอ้ตรงไหนที่เจาะรูไว้ที่เขาเรียกกรีนนะ กรีนเนี่ยแปลว่าสีเขียวนะ หญ้าเรียบๆแล้วก็มีหลุมอยู่นะเดี๋ยวเขาเรียกกรีน นะ เออก็ถามมาต่อไปว่าก็ ปลูกหญ้าไง แล้วเขาดูแลหญ้ายังไง เห็นไหม ก่อนจะถึงตรงนั้น บางทีก็มีบ่อทราย และบางทีก็มีบ่อน้ำ ระหว่างทาง ที่ลูกกอล์ฟวิ่งไป บางทีบางทีตีเข้าไป ก็เข้าป่าเข้าดง นะเพราะว่าข้างๆสนามกอล์ฟ มีต้นไม้พันไม้ หลากหลายชนิด แล้วนับไปตั้งแต่หญ้า ต้นไม้ มันเกี่ยวกับการเกษตรไหม คำตอบก็คือเกี่ยวครับ จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องอาศัย นักวิชาการเกษตร ทางด้านพืชไร่ เพื่อจะดูแลสนามหญ้า นะฮะสมัยหนึ่งที่เราสร้างสนามกอล์ฟกันใหม่ๆ หลายแห่งก็ต้องจ้างครูบาอาจารย์ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ไปเป็นที่ปรึกษาคอยดูแลสนามหญ้าคอยดูแลเรื่องต้นไม้ อันนี้ก็เป็นความผูกพันเกี่ยวข้องระหว่างการเกษตรกับการกีฬา นะ กีฬายอดฮิต ยอดนิยม อย่าง ฟุตบอล นะครับ ฟุตบอลเวลาเขาเตะ เขาก็จะต้องเตะกันบนสนามหญ้า บางแห่งเป็นสนามหญ้าเทียมอ่ะอันนี้จะไม่เกี่ยวกับเรื่องการเกษตรโดยตรง นะแต่โดยทั่วไป ก็จะเป็นสนามหญ้า จะเป็นสนามหญ้านวลน้อย หรือจะเป็นสนามหญ้ามาเลเซียถ้าไปเตะ ที่มาเลเซียเขาบอกเป็นหญ้าใบใหญ่เขาว่าหญ้าใบใหญ่ก็หญ้ามาเลเซีย นะครับ ก็แล้วแต่ นะมีหญ้านวลน้อยหญ้าอะไรต่อมีอะไรหลายอย่าง เพราะฉะนั้นเวลาที่จะเริ่มทำสนามฟุตบอลเนี่ย มันก็ต้องมีศาสตร์ของการทำใช่ไหมครับ แน่นอนที่สุด สนามต้องมีระบบ ระบายน้ำ พื้นสนามต้องอัดให้แน่น นะฮะ ไม่ใช่หลวมๆเหยียบไปวิ่งไปแล้วเละดินกระจุยกระจายอย่างนั้นเป็นหลุมเป็นบ่อไม่ได้ อัดพื้นยังไง พอเสร็จสรรพเรียบร้อย จะปลูกหญ้า ปลูกยังไง ให้น้ำยังไงเพื่อให้หญ้ามันเขียว เราจะเห็นว่าอย่างสนามหญ้าในต่างประเทศ ระหว่างพักครึ่งเวลา เราก็จะเห็นว่ามันมีท่อน้ำ โผล่ขึ้นมากลางสนาม แล้วก็ฉีดน้ำให้กับสนามเนี่ย ทั่วทั้งสนาม เอาแล้วเวลาเขาเตะกัน ทำไมมันไม่ไปเตะโดนท่อ ก็เพราะว่า มันเป็นรู ซึ่งไม่ใหญ่ชนิดที่ขาตกลงไป นะพอเราเปิดแล้วข้างล่างก็จะมีท่อน้ำ เวลาเปิด น้ำมา น้ำมันก็จะดันไอ้หัวฉีดขึ้นมา แล้วก็พ่นน้ำ ออกมาให้ นั่นก็ถือว่าเป็นสนามมาตรฐาน นะครับสำหรับสนามฟุตบอลซึ่ง ก็ต้องใช้นักเกษตรในการดูแลสนาม นะครับ ทีนี้อย่างบางคนบอกโอ้โหเป็น รับราชการ นะเกษียณอายุมาเป็นคนชอบเล่นกีฬา นะครับ บางคนก็ ไปสร้างสนามฟุตซอล นะเป็นสนามฟุตบอลขนาดเล็ก ที่เตะไม่ครบสิบเอ็ดคน นะ ห้าคนเตะกัน สนามฟุตซอล นะครับก็ต้องใช้ศาสตร์ของการ ดูแลหญ้าปลูกหญ้าให้น้ำเยอะน้ำแฉะหญ้าเป็นโรคตายเป็นแหว่งแหว่ง อ่าก็เป็นอีก นะฮะ ก็ต้องอาศัยนักเกษตร หรือบางทีที่เยอะทำเป็นสนามฟุตบอล แล้วก็ให้เขาเช่าเนี่ย ที่กำแพงแสนนี่มีอยู่แห่งหนึ่ง เขาก็เป็นนักฟุตบอลลูกก็เป็นนักฟุตบอล เขาก็เลยทำสนามฟุตบอลที่บ้านเขา และถึงเวลาก็จะมีคน มาเช่าสนาม แล้วก็ เก็บเงินค่าเช่า สำหรับที่ให้ใช้แข่งขัน หนึ่งแมตช์หนึ่งวัน กี่สตังค์ ก็ว่ากันไป นะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นอาชีพ ทำสนามฟุตบอลให้คนมาเช่า บางคนมีฐานะดี ก็ไปสร้างสนามกอล์ฟเลย ให้คนไปเช่าเพื่อเล่นกีฬา นะ ในขณะเดียวกัน ผมมีตัวอย่างเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับ เขาก็เป็นนักบาสเกตบอล นะเขาจบมาเนี่ย เขาก็ไปสร้าง สนามกีฬาเขาก็สร้างสนาม บาสเกตบอล นะฮะ สร้างสระว่ายน้ำ แล้วก็มีสนาม เด็กเล่น เพราะอะไร พ่อมาเล่นบาส แม่ก็คือภรรยามาด้วย หอบเอาลูกเล็กๆมาด้วย เอาลูกก็ไปว่ายน้ำ แต่ว่าแต่อย่างสนามบาสอาจจะไม่ต้องมีฟุตต้นไม้เกี่ยวข้อง แต่อย่างสนาม สนามไม่ใช่สนามว่าสระว่ายน้ำ บริเวณขอบสระบริเวณรอบบริเวณ นะก็อาจจะต้องมีการปลูกต้นไม้หรือ อย่างสนามเด็กเล่น ก็มีการปลูกต้นไม้ ประกอบกับพื้นที่เพื่อให้คนมานั่งรอมีจุด พักผ่อน นะฮะแล้วก็มีจุดนั่งเล่น เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามา มีสวนเล็กๆเอาไว้ให้คนได้นั่งพักผ่อนรอสามีเล่นกีฬาอยู่หรือจะรอลูกมาเรียนว่ายน้ำ นะคนเป็นแม่หรือผู้มาด้วย ก็ไปเดินเล่น อยู่ในสวนสาธารณะ ในสถานที่ที่เราทำ เป็นสนามกีฬา เพราะการเกษตรเนี่ยนะครับมันไปเกี่ยวข้องกันทั้งหมด นะเอาอย่างทีนี้อย่างสนามหญ้า มันก็มีเคล็ดลับง่ายๆ นะ เวลาปลูก สร้างสนามหญ้า เราก็ต้องกำจัดวัชพืชที่ตกค้างอยู่ทั้งหมด จนกระทั่งมั่นใจว่าไม่มีวัชพืชแล้ว เอาทรายลง ทรายที่ลงเป็นทรายละเอียดหรือที่เรียกว่าทรายขี้เป็ด นะครับ ทรายละเอียด อัดพื้นให้แน่นเอาหญ้ามาปูพอปูหญ้าต้องให้น้ำ และอย่าเพิ่งให้ใครไปเหยียบไปย่ำ นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นตัดหญ้าเคล็ดลับ สนามหญ้าคือตัดหญ้าบ่อยๆ พอตัดหญ้าบ่อยๆหญ้ามันก็จะแตกข้าง มันก็จะสานกันแน่น ไอ้หญ้าที่มีเมล็ดหญ้ามาปลิวมาตกอะไรมันก็จะขึ้นไม่ได้ แต่ถ้าเราปล่อยให้หญ้ายาว นะเสียดายค่าน้ำมันเสียดายค่าแรงตัดปล่อยให้หญ้ายาวพอตัดทิ้งเนี่ย สนามมันก็ไม่เขียว มันก็กลายเป็นก้าน หรือต้นหญ้า นะเห็นเป็นสี เหลืองๆไม่สวย นะครับเพราะฉะนั้น สนามหญ้าก็ต้องตัดหญ้าบ่อยๆและถ้ามีหญ้าแซมจะบริหารจัดการอย่างไรจึงจะกับวัชพืช กำจัดวัชพืชที่มันขึ้นแซมได้ ถ้าฝนมันตกหนักน้ำท่วมสนาม ทำไงเนี่ยอย่างเงี้ยบางทีเราก็มีสารอย่างที่ชื่อว่าโอโลซอยอัลตร้าเนี่ยเอาไปราด เพื่ออะไรเพื่อให้การซึมน้ำมันดีในขณะที่ดินเนี่ยมันแน่น นะนี่ก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่บางคนก็ชอบการกีฬามีที่เยอะก็ไปสร้างสนามกีฬาให้คนเข้ามาเช่าหรือจะเอาไว้เล่นเองก็สุดแท้แต่คือเกษตรเพื่อการกีฬาหลังเกษียณนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสารอินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร